สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมเงินเดือนก็ขึ้นนะ แต่พอสิ้นเดือนเออ เงินมันหายไปไหนหมด ไม่ค่อยเหลือเก็บเลย
สวัสดีค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มันมีชื่อเรียกด้วยนะคือ Lifestyle Inflation
Lifestyle Inflation
ใช่ค่ะ ไม่ใช่เงินเฟ้อที่ของแพงขึ้นเฉยๆนะคะ แต่เป็นเอ่อการที่เราเนี่ยใช้จ่ายมากขึ้นตามรายได้ที่เพิ่มขึ้นไปเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือรายได้เพิ่มเราก็ใช้เพิ่มตาม
ประมาณนั้นเลยค่ะ และที่น่าแปลกคือต่อให้รายได้เยอะมากๆ แบบเดือนละ สองถึงสาม แสน ก็ยังเจอปัญหานี้ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่คนรายได้น้อย
หูจริงเหรอครับ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่าว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น มันต้องมีเรื่องจิตวิทยาแน่ ๆ เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ปัจจัยแรกเลยนะ คือ คือมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมนะคะ
สัตว์สังคม
ใช่ เราจะมีความกลัวไม่อยากแปลกแยกจากกลุ่ม หรือที่เรียกกันติดปากว่า FOMO นะคะ Fear of missing out
อ๋ออ๋ออ๋อกลัวตกขบวน
ใช่ค่ะ แล้วพอเราเห็นคนอื่นในโซเชียลมีเดียเขาโพสต์รูปไปกินหรู เที่ยวต่างประเทศ ซื้อของใหม่ๆ เราก็ เออ อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่า ฉันก็ต้องมีบ้างสิ จะได้เข้าพวกได้
โซเชียลมีเดียนี้ตัวกระตุ้นชั้นดีเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องค่ะ เปิดไปไม่กี่โพสต์ เดี๋ยวก็เจอสปอนเซอร์โพสต์แล้วนะคะ โฆษณาที่มันรู้ใจเราเหลือเกิน
ใช่เลยครับ แล้วเดี๋ยวนี้ซื้อของออนไลน์มันง่ายมากๆ แบบกดไม่กี่ทีของมาส่งหน้าบ้านแล้ว
นั่นแหละค่ะ มันง่ายไปหมด ทำให้เราใช้เงินง่ายขึ้นแบบไม่รู้ตัวเลยจริง ๆ แล้วมันก็มีอีกปัจจัยนะคะ คือ reward bias
Reward bias อคติเรื่องรางวัลเลยครับ
ประมาณนั้นค่ะ คือพอเราทำงานมาเหนื่อยๆ เราก็มักจะคิดว่า เออ ต้องให้รางวัลตัวเองหน่อยสิ แล้วรางวัลที่ง่ายที่สุดก็คือ การซื้อของช้อปปิ้งอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่า หรือบางทีเครียดๆก็ช้อปปิ้งแก้เครียดไป
ใช่ค่ะ ใช้ปลอบใจตัวเองไปอีก
ซึ่งไอ้ความสุขจากการซื้อของพวกนี้มันมันอยู่ไม่นานใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือสิ่งที่เรียกว่า hedonic adaptation หรือการปรับตัวกับความสุข
อ๋อ คุ้นๆครับ เหมือนตอนซื้อรถใหม่ๆ อะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ ตอนแรกได้มาใหม่ๆ ก็จะตื่นเต้นเห่อมาก แต่พอใช้ไปสักพัก ความรู้สึกพิเศษมันก็เอ่อจางลงกลายเป็นเรื่องปกติ
แล้วก็ต้องหาของชิ้นใหม่มาเติมความสุขอีก
ใช่ค่ะ มันเลยกลายเป็นวงจร ซื้อ สุข ชิน อยากสุขอีก ก็ซื้อใหม่วนไปเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น
โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย
ยังมีอีกนะคะ anchoring effect
อะไรนะครับ
anchoring effect ค่ะ เหมือนการทอดสมอ คือรายได้เดิมของเราเนี่ย มันเหมือนเป็นสมอในใจ ที่กำหนดว่าเราควรใช้จ่ายประมาณไหน
อืมอืม
ทีนี้พอรายได้เราเพิ่มขึ้น สมองเราก็จะปรับเหมือนย้ายสมอไปที่ระดับใหม่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ รายได้เท่านี้แล้วใช้จ่ายเพิ่มอีกหน่อยก็น่าจะได้ ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ แล้วส่วนใหญ่มันมักจะไปเพิ่มพวกค่าใช้จ่ายคงที่ด้วยสิครับ เช่น ผ่อนรถแพงขึ้น ผ่อนบ้านใหญ่ขึ้น
ใช่เลยค่ะ พวก fixed cost เนี่ยแหละตัวดีเลย พอมันเพิ่มขึ้นมาแล้วมันลดยากมากนะคะ
หูฟังดูแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องเดียวเลยนะครับ มันเหมือนแบบว่าหลาย ๆ อย่างผสมกัน ทั้งความเป็นสัตว์สังคม ระบบรางวัลในสมองเรา แล้วก็อคติต่าง ๆ ที่เอ่อเทคโนโลยีกับโซเชียลมีเดียมายิ่งขยายผลเข้าไปใหญ่
ถูกต้องที่สุดค่ะ แล้วผลกระทบที่ตามมาเนี่ยมันสำคัญกว่าที่เราคิดนะคะ
ยังไงครับ
ก็เพราะวงจร Lifestyle Inflation เนี่ยมันไปขัดขวางการสร้างความมั่งคั่งระยะยาวของเราโดยตรงเลย คือการออมและการลงทุน
อ๋อ
โดยเฉพาะช่วงแบบ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีแรกของการทำงานเนี่ยถือเป็นช่วงเวลาทองเลยนะคะสำหรับการสร้างฐานะสร้างความมั่นคง
หมายความว่านอกจากเงินที่เราจ่ายซื้อของไปแล้ว เรายังเสียโอกาสที่เงินก้อนนั้นมันจะงอกเงยจากการลงทุนไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คิดดูสิคะว่าถ้าเราเอาเงินส่วนต่างที่รายได้เพิ่มขึ้น ไปลงทุนแทนที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยผ่านไป สิบ ปี ยี่สิบ ปีเงินก้อนนั้นมันจะโตไปได้ขนาดไหน
โห ต้นทุนค่าเสียโอกาสอีสูงมากจริง ๆ ครับ
มากค่ะ การมีเงินออมมีเงินลงทุนตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องความปลอดภัยทางการเงินนะ แต่มันเปิดโอกาสอื่น ๆ ในชีวิตให้เราได้อีกเยอะเลยค่ะ ทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องธุรกิจ
ฟังดูแล้วเป็นเรื่องสำคัญมากเลยครับ แล้วแล้วเราพอจะมีวิธีรับมือกับเจ้า Lifestyle Inflation นี้บ้างไหมครับ แบบที่ทำได้จริง
มีแน่นอนค่ะ หลักการสำคัญที่สุดเลยนะ คือช่วง สิบถึงสิบห้า ปีแรกของการทำงานเนี่ย พยายามค่ะ พยายามอย่างยิ่งยวดที่จะไม่เพิ่มค่าใช้จ่ายตามรายได้ที่เพิ่มขึ้นไปซะทั้งหมด
อืม คือให้รายจ่ายมันโตช้ากว่ารายได้
ใช่ค่ะ พยายามเก็บออมส่วนต่างของรายได้ที่เพิ่มขึ้นมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ฟังดูเหมือนง่าย แต่ทำจริงนี่น่าจะท้าทายนะครับ คุณเริ่มจากอะไรดีครับ
เริ่มจากเบสิกที่สุดเลยค่ะ คือการจดบันทึกรายรับรายจ่าย
อ่า จดบัญชีนี่เอง
ใช่ค่ะ ต้องรู้ก่อนว่าเงินเรามันรั่วไหลไปทางไหนบ้าง พอเห็นภาพชัดๆแล้ว เราถึงจะเริ่มจัดการมันได้ค่ะ
พอจดแล้วเห็นภาพรวมแล้วไงต่อครับ
ขั้นต่อไปลองทำประมาณการล่วงหน้าดูค่ะ หรือที่เรียกว่า projection
Projection คือวางแผนล่วงหน้า
ใช่ค่ะ วางแผนการเงินไปเลย หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีข้างหน้าเลย การเห็นภาพรวมระยะยาวแบบนี้ จะช่วยให้เราเอ่อควบคุมการใช้จ่ายตามอารมณ์ได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ใช่คิดแค่วันต่อวัน
เข้าใจครับ แล้วถ้าเกิดเกิดกิเลสอยากได้ของขึ้นมาณตอนนั้นเลยล่ะครับ มีเทคนิคไหม
มีค่ะ เทคนิคนี้เรียกว่าทิ้งไว้ให้เย็น
ทิ้งไว้ให้เย็น
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะกับของชิ้นใหญ่หรือของที่ไม่ใช่สิ่งจำเป็นเร่งด่วนนะคะ ก่อนจะตัดสินใจซื้อเนี่ยให้ลองรอไปก่อนสัก สองถึงสาม อาทิตย์
รอสองถึงสามอาทิตย์เลยแหละครับ
ค่ะ ให้เวลากับตัวเอง ความอยากที่มันเกิดจากอารมณ์วูบวาบเนี่ย บางทีมันอาจจะหายไปเอง หรือเราอาจจะได้คิดทบทวนว่า เอ๊ะ มันจำเป็นจริง ๆ หรือเปล่านะ
เออ อันนี้น่าสนใจครับ ช่วยเบรกอารมณ์ได้ดีเลย แล้วเรื่องการประเมินกำลังซื้อล่ะครับสำคัญไหม
สำคัญมากค่ะ ต้องถามตัวเองแบบซื่อสัตย์เลยนะคะว่า เราซื้อไหวจริง ๆ หรือเปล่า
ไหวแบบไหนครับ
ไหวแบบสบายๆค่ะ ไม่ใช่ไหวแบบ เอ่อ ต้องคิดแล้วคิดอีก กังวลกระทบแขนการเงินส่วนอื่น อันนั้นอาจจะแปลว่ายังไม่พร้อมจริง
อ๋อ คือถ้าต้องคิดเยอะแสดงว่าอาจจะยังไม่ควรซื้อ
ๆ ใช่ค่ะ การซื้อของที่เราพร้อมจริง ๆ มันควรจะรู้สึกง่าย ๆ เหมือนเราจ่ายเงินซื้อข้าวกินจานหนึ่งอะค่ะ ไม่ได้รู้สึกเป็นภาระอะไรมากมาย
มีอีกวิธีที่น่าสนใจที่เคยได้ยินมาครับสำหรับของชิ้นใหญ่อย่างรถหรือบ้าน คือการลองผ่อนลม
ผ่อนลม ยังไงคะ
คือสมมติเราอยากได้รถ แล้วคำนวณค่างวดมาแล้วว่าเดือนละหมื่นห้าก็ให้ลองเก็บเงินเดือนละหมื่นห้าจริงๆเนี่ยใส่บัญชีแยกไว้เลยทำแบบนี้สัก หก เดือนหรือปีหนึ่ง
อ๋อ เพื่อทดสอบตัวเอง
ใช่ครับ ดูว่าเราไหวไหมกับการมีภาระก้อนนี้เพิ่มขึ้นมา โดยที่ชีวิตส่วนอื่นไม่เดือดร้อน ถ้าทำได้ตลอดรอดฝั่ง ก็อาจจะแปลว่าเราพร้อมจริง
เป็นเทคนิคที่ดีมากเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ Lifestyle Inflation เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้เลย
ๆ ครับผม
มันเกิดจากกลไกทางจิตวิทยาหลาย ๆ อย่างที่เราก็พอจะเข้าใจได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเป็นสัตว์สังคม การให้รางวัลตัวเอง การปรับตัวหรือการยึดติดกับข้อมูลเดิม ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้มันถูกกระตุ้นด้วยสภาพแวดล้อมปัจจุบัน ทั้งโซเชียลมีเดีย ทั้งการซื้อของที่ง่ายแสนง่าย
แต่พอเรารู้เท่าทันกลไกพวกนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เอาเทคนิคต่างๆ ที่คุยกันมา ไม่ว่าจะเป็นการจดบันทึก การวางแผน การรอคอย หรือการประเมินตัวเองดีๆ เนี่ย เราก็สามารถเอ่อจัดการกับมันได้
ถูกต้องค่ะ เพื่อที่เราจะได้สร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวได้จริงๆ
ครับ
ทีนี้คำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนให้ลองคิดต่อกันนะคะ ก็คือนอกจากเรื่องเงินแล้วเนี่ย การที่เราเข้าใจกลไกทางจิตวิทยาเหล่านี้ มันอาจจะช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องอื่น ๆ ในชีวิต ได้อย่างมีสติมากขึ้นได้ยังไงบ้าง
อืม น่าคิดครับ
แล้วเราจะค้นหาความสุขที่มันยั่งยืนกว่าความสุขแบบฉาบฉวยที่ได้จากการบริโภคสิ่งของได้อย่างไรกันนะ